มึงจะเสือกแดกเข้าไปตอนนี้เลยนะ
แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะ
ถนัดแดกก็แดกไม่ได้นะครับตอนนี้
ก็ไปแดกที่อื่นดิ เอาแดกเข้าไป
สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้ มานี่เลย ร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับ ก็เราก็จะเจอนี่โลโก้เลย ถนัดแดกนี่ของถนัดแดก สโลแกนก็มีอยู่ว่า ยอมพุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็น นี่ ฮากิพะโล้วิของอะไรเพียบเลยเดี๋ยวดูก่อนคนเยอะเปล่า อ่ามีที่นั่งมีที่นั่งเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ มีที่นั่งอยู่เดี๋ยวไป ผมตั้งใจมากวันนี้ กะว่าจะมากินเต็มที่เลย ตังมาด้วย เดี๋ยว <laughs> นี่ เพิ่งไปเปิดตู้มา ไปเลย มา มีอะไรอร่อยรู้สึกมันมีของอร่อยหลายอย่าง มีข้าวแกงที่ทันสมัยนะ ไม่ใส่ผงชูรส อาหารปลอดภัย เนื้อสัตว์มีอนามัยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานไทยอาหารไทยข้าวแกง กดตรงไหนวะหัว ไปชิมกัน นี่ ชอปูที่เรื่องชื่อ เดี๋ยวไปดูที่อื่นดีกว่าวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับเป็นราดข้าวหรือว่ากับข้าวดีคะ
เอาข้าวราดแน่ไม่ เอาราดข้าว
ค่ะ
วันนี้ไม่เจอเจ้าของร้านบอกว่าไอ้เชี่ยใครมันกูส้นตีนกูไม่ใช่นะ
เมนูราดข้าวจะอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นท็อปปิ้งขายเป็นชิ้นค่ะลูกค้า
อ๋อนี่ขายเป็นชิ้น
ใช่
อันไหนที่แนะนำอะไรอันนี้อะไร
เป็นกะเพราหมูโบราณเลยค่ะ
เอาอันนี้เอาเนี่ยมา
ค่ะ
ไอ้นี่อะไรเนี่ยหมึกพุงแตกอะไรที่เขาบอกมาเนี่ย
ค่ะอันนี้หมึกพุงแตกค่ะ
เออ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 นะเอากุ้งเลยนะกุ้งมา
ค่ะกุ้งหนึ่งชิ้นนะคะ
จ้ะเห็นมันหลายอย่างไงมันอยากกินไง เออเอาซี่โครงหมูมาอีกอ่ะ
รับกี่ชิ้นคะ
เอามาสองชิ้นก็ได้เอามาสองชิ้นมา
ชิ้นละสิบห้าบาท สองชิ้นนะคะ
จ้อโคตรปูลูกละแปดสิบห้าบาท สั่งมาสองลูก เท่าไหร่ครับ
รับอะไร
สามร้อยห้าสิบห้า นี่ เพียบ นี่อ่าอ่ามามามาไปนั่งกินนู้นดีกว่า เสียงนี้ดังแล้วแสดงว่าบอกให้ไปรับจอปูได้ ลูกน้อง เรามารับจอปูจะ นี่ อ่าไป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  ว้าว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  แม่งร้อนเนี่ย มึงจะเสือกแดกเข้าไปตอนนี้เลยนะถนัดแดกก็แดกไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะแม่งร้อน ฮะ ไอ้เหี้ยแม่งร้อนเลย ร้อนร้อนร้อนใช้ได้ นี่จอปู เฮ้ย ไอ้น้องนี่มันก็ไม่บอกเราเลยว่าแม่งร้อนดีนะมือสัมผัสได้ว่าร้อนนี่ใส่เข้าไปในดาร์กปาร์คเลยนะมึงเอ้ย แต่มันใหญ่จริงๆนี่ดู ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ อยากให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ เนี่ย หนึ่งชิ้นแปดสิบห้าบาทสองลูก จากร้อยเจ็ดสิบเป็นเหลือร้อยหกสิบห้าบาท เออมีรถนะครับ แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ เพราะว่าถ้าแดกไปมีดาร์ตปาร์คแน่นอน โอ้ยอย่าพึ่งเลยกินข้าวเนี่ย นี่นะครับ รสชาติแบบนี้อย่างอันนี้หมึกหมึก เออ มึงปลาอร่อย มึงกับปลาอร่อย อันนี้อะไรวะ กะเพราโบราณ ชิ้นหน้ามาหน้าตาหน้าตาอย่างผมนี่ก็โบราณอยู่นะแดกของโบราณเข้าไปอีกกู อือหือ กะเพราโบราณสัก อือหือ ผมอยากใส่พริกก็เยอะ ไม่ไง อันนี้อะไรวะ ซี่โครงน้ำแดงสองชิ้น มา มา อืม สับ กุ้งกุ้งกุ้งมะขาม นะ จืดไปหน่อย น้ำจืดไปหน่อยมะขามมันต้องเข้มข้นกว่านี้ ถึงจะอร่อย ส่วนใหญ่เรากินกุ้งมะขามก็กินแบบ สั่งเป็นเมนูเนาะ ในจานมีน้ำราด ซอสมะขาม เรียบ น้ำราดซอสมะขาม แล้วมันก็จะมีรสชาติอยู่ข้างในแต่นี่มันหวานไม่หน่อยแล้วก็ น้ำมันน้อยไป แต่อย่างว่ามันตักเป็นนั้นเนาะมันไม่เหมือนตักเป็นเป็นจานๆไง อืมอย่างอื่นโอเค ชอบกะเพรา อร่อย ปลาหมึกก็อร่อย เนี่ย ว้าว หมึกพุงแตกท็อปปิ้งอ๋อ หมึกพุงแตก หมึกคือหมึกแดกมากอะไรพุงแตกไม่ใช่ เขาเป็นปลาหมึกยัดไส้ใช่ไหมอ่ะ เออแต่เขาทำรสชาติดีนะ อันนี้ไม่ได้เอาพูดแต่เรื่องรสชาติอย่างเดียวอ่ะ นี่ไม่ต้อง คุยเรื่องรสชาติเดียวเพราะผมนักชิม ว่ากันเรื่องรสชาติเดียว อืม ครับ รสชาติดี ต่อไปอันนี้ดีกว่าน่าสนใจ จริงๆจะต้องเก็บท้องไว้กินอันอื่นต่อไม่งั้นสั่งมาเยอะกว่านี้ อันนี้จ้อปู นี่เนี่ย ดูเลยดูตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ยจ้อปู ลูกละแปดสิบห้าบาท ดูนะ เนี่ย จ้อปูนี่เนื้อปูจริง เนี่ยมีเนื้อปูดูดิ เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ไก่นะมึง เนื้อปูเนื้อปูเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อน ชิมเปล่าๆอ่ะ อืม อร่อย เดี๋ยวจิ้มเนี้ย ดูดิ ว้าว ข้างในมีปูเลยอ่ะ เออจิ้ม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  ว้าวมา เอ๊ะได้ มา ทานเสร็จก็ ไป นี่ครับก็บอกเลย ทานเสร็จกดทิ้งขยะ อันนี้น่าจะเต็มป่าวะ อืมแต่ระบบเก็บเร็วมันก็ดูดีนะ ครับอิ่มอีพีมันนะรสชาตินี่โดนเลยนะฮะ เราคุยถึงเรื่องรสชาตินะผมชิมอาหารมาเนี่ย ผมว่าผมชอบกะเพราก็อร่อย ไอ้อะไรนะ ที่โครงอะไรนะ น้ำแดง waterless <laughs> ซี่โครงน้ำแดงก็อร่อยนะครับไอ้ ปลาหมึก ไส้ทะลัก
หมึกปรุงแต่ง
อ๋อหมึกปรุงแตกอุ้ยหมึกปรุงแตกก็อร่อยนะฮะแต่อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้กุ้งก็จืดไปนิดนึง แต่มันจะปากใครลิ้นใครลิ้นมันอ่ะเนาะ นะแต่ผมชอบชอบรสจัดไง นะครับก็ ถือว่า สำหรับผมผมว่ารสชาติโอเคนะครับ นะแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาชิมหลากหลายเมนูเลยจริงๆอยากจะกินเยอะกว่านี้ นะเอ้ยไอ้จ้อจ้อก็อร่อย นะใหญ่เลย เมื่อกี้น้องคนนั้นอ่ะไม่บอกพี่ว่ามันร้อนอ่ะมันดาร์ปาร์กเลย ไม่บอกกันเลยดีแล้วพี่กลับไปเอ้ยร้อนก่อนเกือบชิมไปแล้ว
ค่ะจอจะทอดใหม่นะคะลูกค้า
เออเออเออ
สั่ง สั่งแล้วก็ทอดเลย
อ๋อ
จะไม่มีทอดไว้
มันจะได้สดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เหตุผลเป็นอย่างนี้ คือทีหลังต้องบอกลูกค้านิดนึงนะพี่คะร้อนนะคะพี่อย่าแดกนะคะมันร้อน <laughs> นะฮะจ้าก็อร่อยเพราะเนื้อปูมันเยอะมากนะเนื้อปูแบบเต็มลูกเลยนะ
ค่ะ
นะเนื้ออร่อยมากยังไงก็ นะฮะผ่านไปผ่านมาตรงนี้สาขาวังน้อยนะครับแล้วก็มีอีกหลายสาขานะครับของที่แหม่มถนัดดอกหมอกหม่อมถนัดแดกไงก็ฝากกดติดตามครับกด subscribe นะครับใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ YouTube Channel จารย์แซ่บนะครับมีอะไรเราก็จะ ผ่านไปอะไรเมื่อกี้อะไรแนะนำกินเราก็จะไปกินกันนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันเทปหน้านะครับวันนี้นะครับ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเด็ก
ก่อนหน้าเชิญใหม่นะคะ
ๆขอบคุณนะครับ